ใช่นะคะ
สนุกสนานกัน
และก็ทำแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับช่วงนี้สนุกกันต่อดีกว่าเพื่อประวัตินะคะสวัสดีครับ
วันนี้เราจะเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาเต้นออกกำลังกายกันนะครับ
เฮ้ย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 
ออกกำลังกายใสสะอาดร่างกายกลับมา
น่าจะเด้งเด้งเด้ง
และที่สำคัญ
ทำไม
สมอง
เฮ้ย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 โบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 ท่าต่อไปเป็นท่ารีดผ้าครับผมจับเรารีดบิดเอวไปด้วย บิดเอวก็บิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
ความเมตตา ส่งเสียงเรื่อยแถว ทะลุมาแล้วเล่น ออกแขก ไป
จ๋าจ้า
ขอบพระคุณแฟนที่บุญกันมากันมาด้วยแรงศรัทธารักสิ่งไทยไม่ทอดทิ้งเรานักแสดงกราบแม่พ่อขอ มันรบเป็นรุงต้องตอบแทน ฉากไฟแสงสีเรามีมากันมายุคนี้จากการแสดงเธอดีเด่นเห็นว่าดีศิลปินทีวีเรามีมากันมา
หน้าเวที จากแชมป์สามสมัยไมค์ทองคำเด็ก พบกับรุ่งโรจน์ ช่วยโหวตเชียร์เธอบทบาทของสิโรชินี เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ใช่
รู้ว่าผัวรัก สมัครสมานมีอะไร ไม่เหมือนเขา จะเล็กหรือจะใหญ่ ใช่ย่อมเยา ไปลองอีสาวนี่เอวเดี๋ยวเอารับรางวัลก่อนเป็นกำลังใจศิลปิน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้เป็นค่าเทอมกับเธอครับ ให้สลืมก่อน ภาพน้ำตาและความอะไร ตั้งแต่วันที่ทารันจากไป ความสุขของเธอได้หมดลง
ตั้งแต่ ผัว
เป็นเวลาเดียวกันที่สิโรชินีเดินทางมาถึง เธอจึงเปิดประตูห้อง แล้วเอ่ยขึ้นมาว่า
อีนันทยา ลงมาเถอะ เจ้าพี่สิโรชินี หม่อมฉันนันทยา ถอยบังคมด้วยเพคะ นันทยา อภิเษกสมรสกับเจ้าพี่กฤษดา แต่ดูแล้ว พระพี่นางของพ่อสิเพคะ นันทยาเดี๋ยวจะว่าฉันหาว่าฉันเป็นหมาห่วงกั้ง ก็ผัวกูอ่ะ
ด้วยความโมโหของเธอครับถูกแย่ง
ชนี ที่ลอยอยู่ในนี้ แอบมาทำเสียงแข็งเสียงดวนเดี๋ยวจะฟาด มาทำเงืองา พงาดเหมือนคนประสาทกระสัน งั้นหยุดก่อนสงครามปาก รันก็จริงนั้นหญิงกับหญิง มันตกฉันตกมันตกฉันตก มาเป็นบ้าเลย แต่โคนสุดท้ายท้องหลังเหรอ โอ้ย นันทยาจะมีกับข้าวหลานนะจวนฉันไม่กับพ่อ ตัวน้อยหน่อยอยากจะดู